สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาตอกใบนะคะ เป็นงานใบนะคะ เป็นตัวประกอบงานใบงานฝีมือนะคะ เป็น ใบสตรอเบอรี่นะคะ ใบสตรอเบอรี่หรือกลีบกุหลาบนะ ถ้ายาวกว่านี้อีกหน่อยก็จะเป็น กลีบกุหลาบนะคะ อันนี้คือกลีบสตรอเบอรี่นะคะ นี่รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นี่คือตัวอย่างนะคะ วิธีประกอบก็มีหลายรูปแบบนะคะ ใส่ดิ้นก็ได้ ใส่หลอดก็ได้นะคะ เป็นขั้วจุกสตรอเบอรี่ค่ะ ข้างในก็จะมีเหรียญนะคะ อันนี้เครื่องตอกนะคะ ถ้าใครสนใจตัวพิมพ์นะคะ อยากไปตอกเองนะคะ ใช้เยอะใช้ผลงานเยอะก็สั่งเครื่องตอกมาได้นะคะ ส่วนใบตอกก็ได้นะคะ แต่ใบเปล่าแบบนี้ หรืองานจะประกอบสำเร็จได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ตอกออกมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดีกว่านั่งตัดนะคะ เรามีตัวช่วยนะคะ วันนี้เราก็มีช่างฝีมือนะคะ มาตอกให้นะคะ <laughs> ค่ะ ดูวิธีการตอกนะคะ ก็จับริบบิ้นนะคะ ซ้อนๆกันนะคะ สัก10-20 เส้น แล้วแต่ความถนัดความ การกดแรงของแต่ละคนนะคะ ผู้หญิงผู้ชายแรงไม่เหมือนกัน แต่นี่เขาผู้ชายแรงเยอะ ใช้ค้อนตัวใหญ่เลยนะคะ ตอก 2-3 ทีเองนะคะ จับหนาๆ แค่นี้ก็ได้ตัวพิมพ์แล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่เราก็ใช้กรรไกรนะคะ กด แล้วนำ ตัวที่เราตอกนะคะ ออกมาจากพิมพ์นะคะ แล้วนำมาประกอบนะคะ เป็นงานฝีมือเห็นไหมคะ กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะคะ ก็ไม่ง่ายไม่ยาก อยู่ที่ใจรักด้วยนะคะ นี่แล้วเราก็มาประกอบเสียบหัวจุกสตรอเบอรี่นะคะ สนใจนะคะ ฝากติดตามที่เพจได้เลยนะคะ เพจนี้จะ เป็นเพจกล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นงานฝีมือโดยเฉพาะนะคะ ฝากกดติดตามในเพจนะคะ ผลงานฝีมือนะคะ มีริบบิ้นพวงมาลัยนะคะ งานใบนะคะ ตัวตอกนะคะ เหรียญรูปแบบต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณตอก แรงเยอะ นี่ค่ะ เป็นริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเงานะคะ อันนี้พอดีมีออเดอร์เข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Facebook กล้วยการเกษตรค่ะ ส่วนเพจนะคะ ก็กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นงานฝีมือโดยเฉพาะเพจนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ถ้าติดต่อทางไลน์ก็เบอร์ ID ไลน์นะคะ 099 นะคะ 305 6062 มีทั้งเข็มตอกแล้วก็ใบตอกสำเร็จนะคะ หรืองานประกอบสำเร็จถ้าใครไม่อยากทำนะคะ เอาไปเสียบได้เลยนี่นะคะ สวยๆนะคะ เป็นงานเหรียญโปรยทานงานบวชนะคะ หรือเป็นของชำร่วยนะคะ ได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ มาแนะนำงานใบนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ กลีบเลี้ยงนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ